ไปมาหมอน
นี่คือยังไง เนี่ยครับบริเวณนะฮะกลางทุ่งครับทุ่งแต่ข้างๆทางนะครับอยู่ข้างๆทาง โอ้รถ รถเด้งดึงนะครับ ไม่รู้จะลงตรงไหน ไม่มีที่ลงฮะ ลงได้บ่นี่ติดท้องติดท้องรถแน่นอนอ่ะ โอ้ยยังเชื่อพี่ปื๊ดอีก โอ้ได้มั้ย อ่ะเสียงไม่เป็นไรครับลงไป คนเยอะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอ้ฝนกำลังตกจะลองลงอีก จอด ขึ้นโครงเหล็กละ พี่เป๊ะขนเหรอมือตอกนะครับพี่เป๊ะ ใช่ไหมพี่เป๊ะ ฮะตอกอย่างเดียว เอาจนมิดเลยนะ
อันนี้ไม่ต้องตอกวันนี้กดเอา
โอ้กดเอา
เนี่ยเข้าแล้วนะ
ยื้อ <laughs> นี่ตอนแรกแค่เข้านิดเดียวเอง วันนี้ลงจอกี่เมตรสิบแปด
แปดเมตรครับ
โอ้เอาแค่นี้พอเนาะ
ว่าพื้นพื้นที่ได้แต่ดินมันเป็นโคลนครับ
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่
ถ้าขึ้นจอใหญ่ไปเวลานี้จอมันจะล้มครับ
จม ใช่ใช่
นี่เป็นโคลนหมดเลยยืนย่ำไปย่ำมา
น่ะ
แต่ถ้ามันเป็นพื้นที่แห้งแข็งเนี่ยลงจอใหญ่สบาย
ใช่ ดูนะครับดิน โอ้โหน่าสุดเลย วันนี้ขึ้นโค้งกี่คน
สี่
สี่คนอ่าพอดีละ สิบแปดเมตร นะครับขึ้นโครงจอสี่คนก็ไม่ช้านะครับก็ไม่เร็วเกินไปไปเรื่อยๆฮะโอ้ ทางนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ อยู่ทางนี้หมดเลย นี่นะครับฝนรินนะครับนี่ ฝนตกปรอยๆ กลางทุ่งยังดีเลยนะครับแต่ ลงจอใหญ่ไม่ได้อยู่กับ ดินนะครับดิน อาจจะชื้นไปหน่อยนะ ตั้งจอ กลัวจะ ไม่ปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็ลงจอขึ้นโครงจอประมาณสิบแปดเมตรนะครับ อันนี้จงชอเรื่องจอฉายที่บ้านจอมนะครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสังนะจังหวัดบุรีรัมย์ กับงาน งาน ฌาปนกิจ โอ้ฝนแรงเลยนี่ รถแอดมินอยู่กลางนู่นลงนาด้วยนะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ ฝนนะ ดูนะ ดูดีๆนะครับจะเห็นสายฝนฮะอยู่ดีๆดูดีๆก็จะเห็นนะครับสายฝน มาแล้วนะครับฝนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วฝนฝนตกนะครับนี่ฝนตกฮะ แต่ไม่ถึงขั้นกระหน่ำนะ ฝนรินนะ พื้นที่พื้นที่เปียกแล้วฝนยังมาอีกนะฮะ ขึ้นแล้วชั้นสามฮะ นันทวัน ขึ้นจอนะครับ ถ้าตกแช่อย่างนี้ก็ไม่แน่นะครับ ดินก็อาจจะลื่นได้ แม่ค้ารอนะฮะรอที่จะตั้งไม่รู้จะตั้งตรงไหนนะ ฝนใหม่ ไม่รู้ว่ารถแอดมินจะขึ้นได้หรือเปล่าอยู่นู้นทางไกล ฝนริน ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับน้ำน้ำอยู่น้ำอยู่ข้างๆจอเลยนะครับว่าจะลง จอใหญ่ไม่ได้นะครับ ชื้นครับบริเวณชื้นกลางทุ่งชื้น ในส่วนทางนี้ก็พ่อค้าแม่ขายนะครับหลบฝน ของสไลเดอร์กะว่าจะเมาตรงนี้ฮะ เถียงกันแล้ว เอายังไง
ไปบอกเพื่อนว่าเขาว่าเพื่อนบอกว่าเขาคุณกันเลยของบ้านนี่บอก
ลิขสิทธิ์พร้อมเลย
อืม ใช่
นี่ไม่ใช่
มันมาอะไรกี้ของคุณมากี้ของคุณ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 เสียกู
เถียงกันแล้วของสไลเดอร์
ต่อต่อต่อถ่าย
ฮะ
ถ่ายตึกเพลงต้อง
ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วก็เดินมาทางนี้เนี่ยมาถ่ายปองเถียงกันนี่
นี่แหละเนี่ย
มันเคย
รถถ่ายรูปเกี่ยวด้วยใช่ไหมเมื่อกี้มันต่อมา
อืมอืม นู่นจอดรถนู่นก็เดินตัดมาเลย เดี๋ยวละฝนซาแล้ว น่าจะมีก๊อกสองฮะฝน เดี๋ยวเราเดินไปเอารถขึ้นก่อน <laughs> อยู่กลางทุ่งไง ชมบรรยากาศครับในนาในงานนะครับผม แม่ค้าพ่อค้าเริ่มจับจองพื้นที่แล้วนะครับผม จะตั้ง น่าจะลงข้างทาง ถนนแคบนะ กลางทุ่งนากันเลยทีเดียว <laughs> สวัสดีครับ
วันนี้ทุ่งนาเลย
ทุ่งนาทุ่งนา
แรกๆมาโดนเลยทุ่งนา
<laughs>
จัดหนักให้เรา
จะหนักจะหนัก
ได้เงิน
ได้เงินได้เงิน
เงินได้เงิน
อ่าอ่าเอาเจ้านี้คือแท้ตรงนี้ คือคือคือ นี่ครับบรรยากาศนะฮะ สิบแปดเมตรนะขึ้นเสร็จเรียบร้อยอ๋อสวัสดีครับอ่าไตรเอง บ้านเหมาะตะเองเนาะ <laughs> กำลังจัดสถานที่กำลังจัดของ ฝนนะเมื่อกี้โอ้โหดูนะครับทุ่งนา เครื่องปั่นไฟมาแล้วนะครับรวมใจวัยรุ่น เบรกข้างได้แล้วข้างหนึ่งแล้วเหลืออีกข้างอีกข้างน่าจะเอ่อ เอารถไถขนตู้นะครับ โอ้โหเนี่ยอุปกรณ์อยู่บนรถหกล้อ ที่ ที่เขาว่านันทวันปลอมนะฮะนี่คนมาในรถหกล้อ ของเยอะนะฮะ ของเยอะของนันทวัน ก็อุปกรณ์ก็มีอยู่ในรถหกล้อรวมใจวัยรุ่นเครื่องปั่นไฟนะครับ เรียบร้อยของจอนะครับสิบแปดเมตร ตู้เบ็ดลงได้ละครั้งหนึ่งนะ ครั้งละยี่สิบสี่ใบนะครับ เจ็ดสี่อ่ะใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่ หรือว่ามีเพิ่มเติม ทางโน้นน่าจะเอารถไถ ส่งนะ เตรียมความพร้อมครับ เสร็จเรียบร้อยไฟธงฮะ น่าจะเสร็จทันนะครับช่วงเวลานี้น่าจะเสร็จทัน ตะวันยังอยู่สูงนะครับ ชมบรรยากาศกลางคืนนะครับ เย็นแล้วมืดแล้ว ฝนก็มาแล้วครับผมมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนยังไม่ตกนะครับ แต่ดูลักษณะท่าทางแล้ว รอดหรือเปล่าไม่รู้ บางเจ้าก็มีไฟนะครับบางเจ้าก็ไม่มีไฟนะฮะ ก็ดูว่าจะฝนจะตกหรือเปล่า แม่ค้าจะได้วิ่งหนีไหม <laughs> เมฆมืดขึ้นมาละ
สวัสดีครับผมวินัยสุทธิ
อ้าว ใครมืดครึบ
นี่
<laughs> มองไม่เห็น
ผมมืดขนาดนั้นเลยบ่อาจารย์
ไม่เห็นเลยดูอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> มาแล้วนี่นี่มาแล้ว
โอ้ไปหนองสวงภาพยนตร์เออ
อ๋อไปไปก่อน
ตัวตัวรายงานเมสัน แม่ตะน้อยตัวห้อย
<laughs> ไม่ชัดครับ <laughs> เออ
ขวาเด็กกระมุมตัวพองเออเออกีเบะเดี๋ยวลืนนั่นเอง
ลีกันน้องมัวไอ้มือ
ไหนนั่นล่ะ
อ่ะ
พี่บังเทพล่ะ
อืมกำลังเดินมาเดินมาก่อน หนังก็ยังไม่ลองครับผมสงสัย เจ้าภาพยัง ทำพิธียังไม่เสร็จ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ครับยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จเนาะ ดูมันมืดไป อันนี้ก็เป็นมุมของเด็กเล่นนะครับผม นี่ฮะดีเจฮะดีเจ มาเป็นดีเจให้กับเด็กๆสนุกสนานกันนะครับนี่
จ้างมาเป็นดีเจพันห้า
<laughs>
ค่าอย่างการจ่ายมาห้าพัน
มีของเล่นนะครับงานนี้
เฮ้ยเฮ้ย
นันทวันภาพยนตร์คืนนี้นะครับผม
มาตรงนี้เต้นฟรีครับไม่เสียตังค์
ดีเจพิลิต <laughs> เออ สนุกสนานกันไปฮะ
ขอบคุณลีลาสวยๆนะครับ ด้านล่างด้วยครับ
ผู้ปกครองครับก็สนุกได้
ตอนนี้เราส่งทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ ไปถ่ายทำเลยเนี่ย อายกเข้าไป สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่มาแล้วนะครับ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเดินเข้ามาเลยเด้อ
มุมของเด็กๆนะครับมุมของเด็กๆ
บัตรยี่สิบบาทครับผม เด็กยี่สิบผู้ใหญ่ขึ้นเล่นฟรีครับ ผู้ใหญ่เล่นฟรีครับผม ส่วนกับอะไรนะจ๊ะ อ๋อได้ครับ ส่วนกำนันนั่งดูก่อนเด้อ ส่วนท่านผู้ช่วยก็รักษาความปลอดภัยต่อไปยะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีลาล่อคลัง
ดีเจนะครับซอกราวพันยืง
อยู่กับปองสไลเดอร์ครับผม
ระบายเสีย
อยู่ในช่วงของการชั่งเวลานะ
ยังไม่เสร็จนะครับนี่ มืดค่ำจริงๆด้วยณเวลานี้ จะเป็นยังไงฮะ โอ้มืดตึ๊บเลย ได้เอาไฟมานะ โอ้น้ำ โอ้อ๋อสวัสดีครับเฮ้ย โอ้ยนี่ครับผม ยิโรเยอะอี <laughs> ชื่อช่องไงแน่นอนมามานานเลยอาจารย์
เพิ่งมาครับ
โอ้ไม่ได้มองนะไม่ได้เห็นนะเมื่อกี้
ทางเยอะ
นี่ <laughs> โอ้มืดนะหนู จะทันฝนไหมเนี่ยกลัวฝน ไปถ่ายยังยัง ถ่ายยัง นี่เดี๋ยวถ่ายยืนก่อน นี่ครับยังไม่เสร็จนะครับผม โอ้มืดจริงๆ ทุลักทุเลครับวันนี้ ก็ลงลงของตั้งบ่ายสองฮะ บ่ายสองกว่าๆนะครับ
ใช่ ช่วยทำพี่อยู่เนี่ยมาอย่างมาอย่าง
เออเดี๋ยวมันก็มาไม่ใช่ มันจะมาอีกมันกลับไปบุกทาง
คลิปอาจจะมืดสักหน่อยนะครับ ระบบไฟ ไฟสโตบ สโตบอาจารย์
ไม่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้มืดมองไม่เห็นเลย ไฟสโตบกำลัง ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่าวะ อาจจะได้อยู่ มืดครับมืด ยังไม่เสร็จครับ ทิศทางลมนะครับน่าจะ โอ้ไม่ต้านลมฮะดูดู ไฟธงข้างบนนะครับ หรือจะ ยังไงล่ะ ต้านลมหรือเปล่า มองดูไม่ชัดนะครับ ดูบางทีอาจจะ ตีมาด้านหลังนะ ไปดู ดูไม่ชัดนะฮะมันจะตีมาข้างหน้า แต่ความรู้สึกน่าจะมาด้านหลัง พอลมมันตีมาจึงรู้ความรู้สึก ไฟเริ่มแล้วไฟเริ่มแล้ว <laughs> เปิดไฟแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เปิดไฟแล้วครับ
เปิดไฟแล้วครับ
ครับตอนนี้เปิดไฟแล้ว
ไฟแล้วครับผมไฟกว่ายังไม่หมดนะฮะ
ครับ ตอนนี้ผู้ชมก็กำลังเริ่มมา ตอนนี้ก็กำลังผู้ชมก็กำลังเริ่มมาแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ฮะ เอฟ ซี คอยฟังแล้ว วันนี้พบกับดีเจสบะนะ
มึงก็ไม่ยอมทำงานเลยเบนมึงไปไหนมา
อ๋อ เอฟ ซี คอย ยืนรอคอยแล้ว
ไปทำรถขายรถเกี่ยวข้าว ไป
เรียงโซริยา เรียงเนวโซริยา โอเรียงโซริยา เรียงเนวโซริยาลาจุกจุมเรียงปราบกันสลาโมดอลเลวะสเรตอม โอลาบาเต โมดอลเลวะสเรม កូនមៀព្រឡាមកកូនមៀនវកាន់ឡាតយកូនមៀនវកាន់តយកាន់ស្លាមកដល់ហើយនាងអើយនាងបាននេះអ្វីរាប់ទទួលអូល្អបងអើយបានអ្វីនេះវរាប់អើយទទួល ឆាឆាឆានាងអើយនាងបងមួយថ្ងៃកដាមកពីខាងស្រុកមឿងហ្វាងមកជួបជួបអូនហើយហាអូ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 ហាអូអូជើងយន្តរបស់ដៃគួងនេះវសន្នអើយរាំងជើងយន្តរបងដៃគួងនេះវសន្នអើយរាំងអភូខោមកចាក់ប្រទេសអ៊ីណានេះសំពូរនេះវកែរណរអូឡាបងអើយអ្នកសំពូនេះវកែរណរស្រីសាឡាសំស្រីសាឡាសំអេអូស្រីសាឡាសំនាងស្រីស្រពត់អានគ្រប់នាងអើយជួយរាប់នេវទេទូលហាអូឡាបងអើយជួយរាប់នេវតាទូលជួយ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 
มาแล้วครับดีเจสบะ
โลเทส โลเทสสามสี่ห้า โลเทส โลเทสสามสี่ห้า โลเทส โลเทสสามสี่ห้าโลมุยปีบอเซิงเทส โลเทส โลเทสสามสี่ห้า โลเทส อ่ะแฟนๆที่มาแล้วหาที่นั่งครับ ด้านข้างจะเดินยากนิดหนึ่งรถเครื่องปั่นไฟบัง โลเทสสามสี่ห้า โลเทสสามสี่ห้าอ่ะโอเคได้อยู่
You are listening to D J John.
สวัสดีครับ สวัสดีไปรักแฟนบ้านจอมที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีแมวมองโพนกลมกลมคะเนียพนะ สวัสดีคนสวยทุกคนไปข้างหน้าด้วย ขอความแสดงความเสียใจจากการจากไปของญาติผู้ใหญ่ในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้คุณสุรพงศ์ครับ เพชรเลิศ ขอบคุณพี่วันเพ็ญนะครับ และขอบคุณคณะญาติทุกท่าน ขอบคุณแม่ครัวสกมงกมงสาวสวยทุกคนด้วย อ่ะมาแล้วมาตรงกลางเลย วันนี้เจ้าภาพจะดูหนังอินเดียหนังใหม่ล่าสุด ยังไม่เคยฉายโรงที่ไหนมาก่อนเอาที่นี่แห่งแรกเลย อย่าลืมเตรียมผ้าเช็ดหน้ามาด้วย เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาด้วย เตรียมข้าวต้มมานั่งกินด้วย อ่ะโมหอยคุยกับมุกเลย ก็ไม่ช่วงไกลอีกที นานๆจะมาบ้านจอมหนึ่งครั้งรู้สึกจะหลายปีถ้าจำไม่ผิด ท่านที่มาแล้วยืน แล้วท่านที่จะจอดรถขอความกรุณาต้องผ่านรถได้นะครับ อย่าไปจอดขวางถนนแล้ว ขอบคุณพี่สุรพลอีกครั้งขอบคุณพี่วันเพ็ญด้วยนะครับ ถ้าอยู่แถวนี้มาบอกด้วยครับมันจะบอกเรื่องหนังด้วย มีเสือแล้วไม่ต้องไงครับตรงกลางนั่งสบายกว่าครับ ดูด้านข้างนี้ด้วยอีกข้างเดียวนะครับ ทุกคนไม่เจอพี่ อ้าว สีชมพูครับ